สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราขึ้นมาชั้นบนแล้วนะคะ ชั้นเจ็ดนะคะ เราจะเห็นเจ้าน้องหมีแพนด้านะคะ ไงคะน่ารักไหมคะ อันนั้นนะคะ อันนี้คือชั้นบนนะคะ ลองดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ด้านนี้ด้วยนะคะ ด้านนี้ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หลังจากเราได้ถ่ายรูปไปเลยเยอะแล้วนะคะ เรามาแวะร้านนี้ค่ะ เป็นร้านไอศครีมนะคะ แล้วก็ร้านชาเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ หน้าตาจะออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไม่รู้ราคานะคะ เดี๋ยวเราลองไปถามเขาดูนะคะว่า สามสิบสอง มีตังทอนได้มาแล้วนะคะ สามสิบสองหยวนนะคะ ดูอ้วนๆเลยค่ะ อันนี้อะไรคะคิตตี้
นี่เป็นเอ่อเต้าหู้พุดดิ้งค่ะ แล้วก็รสมะลิ
พุดดิ้งนะคะ โอ้ยน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะ ลองเรามาชิมในพุดดิ้งที่เราเนี่ยค่ะ เราเราจะไม่ชิมไอ้ตัวนี้นะคะ อืม นี่อร่อย ละมุนมากเลย กูกลัวถูกก้นมันนะคะ ชิมแล้วนี้ อืม เฮ้ย อร่อยมาก แล้วมันมีกลิ่นละมุนละมุนเหมือนมะลิอ่ะ เฮ้ย อร่อยมาก อร่อยมาก เพื่อนๆมาแล้วมาลองสั่งดูนะคะ สามสิบสองหยวนนะคะ อร่อยมาก นี่นะคะ เราก็มานั่งรับประทานอาหารนะคะ ที่ แล้วก็
อ่ากินกิน
เนี่ยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เครื่องดื่มที่เราสั่งมานะคะ หมีแพนด้าน้อยนะคะ
สตรอเบอรี่อร่อยนะ
อร่อยอะค่ะ สตรอเบอรี่นี่ก็คือ
โลเท่าไหร่ร้อย
เราซื้อทั้งหมด
ยี่สิบหยวน
เอ่อ ยี่สิบหยวนค่ะได้
ยี่สิบ
ได้มาเยอะมากหลายลูกเลยที่จีนนี่คุ้มมากเลย
ร้อยหนึ่ง
บรรยากาศนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยที่นั่งเขาดีมากเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ ของร้านเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราซื้อเครื่องดื่มที่ร้านเนี่ยค่ะ ชาพุดดิ้งมะลิ หอมมาก เนี่ยค่ะ ร้านนี้ค่ะ พาไปดูนะคะ นี่ร้านนี้เลย เจ้าแพนด้าอยู่ด้านนู้น